ค่ะหลังจากที่ได้ทำการตรวจสอบนะคะข้อมูลนะคะ สร้างคำขอใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะคะตรวจสอบแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องการที่จะยื่นคำขอนี้นะคะไปให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการตรวจสอบนะคะ ก็ให้ทางผู้ประกอบการนะคะกดเลือกนะคะที่คำขอนั้นนะคะก็คือคำขอเลขที่ อ้างอิง 1444 นะคะที่เพิ่งสร้างมาเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ให้กดปุ่มยื่นคำขอค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีข้อความนะคะขึ้นมา confirm นะคะท่านนะคะว่า ต้องการยื่นคำขอที่เลือกนะคะใช่หรือไม่ ถ้าต้องการนะคะก็ให้กดปุ่มโอเคนะคะเพื่อเป็นการยื่นนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะระบบนะคะก็จะกลับมาที่หน้ารายการคำขอนะคะหน้าเดิมนะคะโดยที่จะมีข้อความนะคะแจ้งเตือนนะคะอยู่ด้านบนนะคะว่า ได้ทำการยื่นคำขอเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะคะกรุณารอการตรวจสอบเอกสารนะคะจากทางเจ้าหน้าที่นะคะ โดย เมื่อเรานะคะลองมาดูนะคะที่ ตารางรายการคำขอนะคะ ที่คำขอเลขที่อ้างอิง 1444 เนี่ย ก็จะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีสถานะนะคะเป็นรอตรวจสอบเอกสารนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานะรอตรวจสอบเอกสารตรงนี้เนี่ยก็คือหมายความว่าให้ทางรอนะคะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ตรวจสอบข้อมูลคำขอต่างๆนะคะที่เราได้ทำการยื่นเข้าไปนะคะก่อนนะคะ โดยตรงนี้นะคะก็จะสังเกตเห็นว่า ในส่วนของคอลัมน์นะคะวันที่ยื่นคำขอเนี่ยก็จะปรากฏวันที่ขึ้นมานะคะแต่ว่าจะยังไม่มีเลขใบรับคำขอนะคะเนื่องจาก ทางเจ้าที่เนี่ยยังไม่ได้ทำการตรวจสอบนั่นเองค่ะ